ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้ปรินิพพานไปนานแล้วพระองค์นั้น ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ร่วมมาพร้อมเพรียงกันในการประชุมกันเพื่อที่จะฟังธรรม ในวันธรรมสวนะตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ทรงบัญญัติแต่งตั้งเอาไว้ ในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาถ้าเราติดตามดูข่าวตามหนังสือพิมพ์ก็จะเห็นข่าวเล็กๆบางข่าวก็ไม่เล็กนะบางข่าวก็เล็กๆอยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับวงการของพระเนี่ยเยอะมากนะทั้งพระทั้งเณร ก็จะไม่ขอนำยกขึ้นมากล่าวในที่นี้นะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ตามข่าวกันอยู่แล้วก็จะไม่กล่าวซ้ำในที่นี้อีก แต่จากข่าวที่เกิดขึ้นนะก็จะทำให้ศรัทธาของชาวพุทธบางคน นะเกิดความสั่นคลอนไปไม่น้อยเลยนะก็ต้องเข้าใจว่า ต่อให้เสา นะที่เป็นเสาเข็มเสาหลักปักอยู่บนลงดินที่แน่นหนา เมื่อถูกผลักบ่อยๆเข้านานวันเข้าก็ย่อมจะสั่นคลอนได้ นับประสาอะไรนะ เปรียบให้ลึกยิ่งกว่านั้นก็เปรียบเสมือนแผ่นศิลาแผ่นหินน้ำหยดลงทุกวันทุกวันเหมือนเพลงเขาร้องนะมันก็ยังกร่อนยังทะลุยังผุยังพังได้ เพราะฉะนั้น จึงไม่แปลกถ้าหากว่าบางคนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนายังไม่ได้ตั้งมั่นอย่างดีพอนะเมื่อได้ฟังข่าวได้ตามข่าวเหล่านี้ก็เกิดความสั่นสะเทือนในศรัทธาอยู่บ้างไม่มากก็น้อย อาตมาได้ยินมานะด้วยความที่เราก็ไปสอนเด็กนักเรียนด้วยนะแล้วก็ติดตามข่าวสารทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วย ก็มีเด็กวัยรุ่นสมัยนี้หลายคนนะโดยเฉพาะเด็กบางคนที่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อพระนะไม่ศรัทธาพระ เขาบอกทุกวันนี้เนี่ยเขาบูชาแค่รัตนะคือสองคือพระพุทธกับพระธรรมพระสงฆ์เขาไม่ค่อยอยากจะบูชา เขาบอกเขาดูข่าวแล้วหมดศรัทธา หนำซ้ำบางคนนะโยมก็คิดไปยิ่งกว่านั้นว่า ทำบุญกับพระเนี่ย สู้ไปทำบุญกับหมากับแมวที่มันพิกลพิการมันตกทุกข์ได้ยากดูจะได้บุญมากกว่า ถ้าคิดอย่างนี้เนี่ยก็บอกว่าผิดไปจากวิธีการทำบุญที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคนั้นทรงบัญญัติเอาไว้ทรงแสดงเอาไว้ นะ ทีนี้เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะจะจัดการหรือจะคิดในเรื่องนี้อย่างไร สมเด็จพระญาณสังวรสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระสังฆราชของเราเนี่ยได้เคยแสดงเอาไว้ นะเป็นพระธรรมเทศนาที่มีชื่อว่าจตุพิษสมณคถา ซึ่งอาตมาภาพก็จะขอนำนะได้มากล่าวมาเล่าให้พวกทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระบรมศาสดาของพวกเราทั้งหลายนั้นได้ทรงแสดงธรรมะสั่งสอน ที่บุคคลทุกๆคนซึ่งเป็นผู้ฟังนี้เอง และทรงแสดงทางปฏิบัติอันเรียกว่ามรรคที่แปลว่าหนทาง คือทางปฏิบัติเพื่อผู้ฟัง เมื่อฟังทราบแล้วจะได้ปฏิบัติที่กายที่วาจาที่ใจของตนตามที่ทรงแสดงนั้น และผู้ฟังของพระองค์ซึ่งมีศรัทธาปสาทะต้องการที่จะออกจากเรือน มาบวชเป็นผู้ไม่มีเรือนตามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ได้ขอบรรพชาอุปสมบทคือขอบวช พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงประทานพระพุทธานุญาตให้บวช ตั้งต้นแต่ทรงบวชให้ด้วยพระองค์เอง และต่อมาก็โปรดให้สงฆ์ทั้งหลายเป็นผู้บวชให้ดังที่ได้ปรากฏใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ ผู้ที่ออกบวชในพระพุทธศาสนาเดิมก็มีภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีและนางสิกขามานา ฝ่ายผู้ที่มีศรัทธาปสาทะในพระพุทธาธิรัตนตรัยแต่ยังไม่ประสงค์จะออกบวช ก็แสดงตนถึงพระพุทธเจ้าและพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกา คือเป็นผู้เข้านั่งใกล้พระรัตนตรัย และต่อมาก็ได้รวมเรียกกันว่า พุทธศาสนิกผู้นับถือบวรพุทธศาสนา สำหรับผู้ที่ออกบวชนั้น ก็ได้มีคำเรียกว่าบรรพชิตคือผู้ออกบวชบ้าง เรียกว่าสมณะที่แปลว่าผู้สงบระงับบ้าง คำว่าสมณะนี้ก็เหมือนอย่างคำที่เรียกกันว่าพระ คือคำว่าสมณะได้มาเป็นชื่อของผู้ออกบวช ดังที่เราเรียกชื่อของผู้ออกบวชเป็นพระ เป็นภิกษุว่าพระ และสมณะหรือพระที่ออกบวชนั้น ที่บวชด้วยศรัทธาปสาทะ ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อละกิเลสและกองทุกข์ จนถึงละกิเลสและกองทุกข์ได้แล้วนั้นก็มีอยู่ ผู้ที่ออกบวชแล้วไม่ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ปฏิบัติผิดพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแล้วบัญญัติแล้วก็มีอยู่ นักบวชนอกพุทธศาสนาก็ยังคงเรียกว่าสมณะหรือบรรพชิตเหมือนกัน ที่ปฏิบัติดีก็มี ไม่ปฏิบัติดีก็มี บางลัทธินั้นเป็นลัทธิที่ผิดหรือนอกพระพุทธศาสนา สอนให้ปฏิบัติผิดคลองธรรมของพุทธศาสนาก็มีอยู่เป็นอันมาก บางลัทธิก็สั่งสอนดี แต่ผู้ออกบวชปฏิบัติดีบ้างไม่ดีบ้างก็มี เพราะฉะนั้นสมณะทั้งหลายในโลกนี้คือผู้ที่ออกบวช จะบวชในพุทธศาสนาหรือบวชในลัทธินอกพุทธศาสนาก็ตามจึงมีอยู่เป็นอันมาก บุคคลเป็นอันมากได้มีความเคลือบแคลงสงสัยในเรื่องนี้ ว่าสมณะคือพระที่มีอยู่นั้นมีกี่จำพวกกัน บางคนนั้นเมื่อเห็นสมณะหรือพระบางรูปประพฤติไม่ดีไม่ชอบ ก็เลยไม่เลื่อมใสในพระหรือสมณะเสียทั้งหมดอย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นจึงได้มีเรื่องเล่าแสดงไว้ในพระสูตรในครั้งพุทธกาล ว่าได้มีบุตรของช่างทองผู้หนึ่งชื่อว่านายจุนทะ ได้กราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า สมณะทั้งหลายในโลกนี้มีอยู่เท่าใดขอพระองค์ได้ทรงตรัสบอกสมณะนั้นเถิด พระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมศาสดาของเราก็ได้ตรัสบอกว่า สมณะทั้งหลายนั้นมีอยู่สี่จำพวก ดังพระพุทธภาษิตที่ยกขึ้นไว้เป็นบทอุเทศณเบื้องต้นที่แปลความได้ว่า สมณะจำพวกที่หนึ่งคือสมณะผู้ชนะกิเลสและกองทุกข์ด้วยมรรคคือทางปฏิบัติอันถูกต้องทางปฏิบัติอันชอบ จำพวกที่สองคือผู้ที่แสดงมรรคคือทางปฏิบัตินั้น จำพวกที่สามคือผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ในมรรคคือทางปฏิบัติ จำพวกที่สี่คือผู้ที่ประทุษร้ายมรรคคือปฏิบัติผิดทาง และได้ตรัสอธิบายไว้ต่อไปทีละจำพวกซึ่งแปลความได้ว่า ในจำพวกที่หนึ่งนั้น คือสมณะผู้ชนะกองทุกข์และกิเลสด้วยมรรคคือทางปฏิบัติอันชอบ ก็ได้แก่สมณะ ผู้ที่เมื่อข้ามความสงสัยเสียได้ เป็นผู้ปราศจากลูกศรคือกิเลสที่เสียบแทงใจ เป็นผู้ยินดียิ่งในนิพพาน เป็นผู้ไม่กำหนัดยินดีติดไปตามอารมณ์ทั้งหลาย เป็นผู้นำโลกพร้อมทั้งเทวโลก พระพุทธะคือผู้รู้ทั้งหลายย่อมกล่าวผู้นั้นซึ่งเป็นผู้คงที่ ว่าเป็นผู้ชนะกิเลสและกองทุกข์ด้วยมรรค คือทางปฏิบัติอันชอบ พระพุทธาธิบายข้อนี้น้อมเข้ามาถึงสมณะในพระพุทธศาสนาผู้ข้ามความสงสัยเสียได้ คือผู้ข้ามความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและในพระสงฆ์เป็นต้น